No one knows the precise
ลางร้ายเริ่มปรากฏเมื่อต้องสูญเสียพ่อแม่ไปอย่างกระทันหันหลังไฟไหม้บ้าน ทำให้สามพี่น้องตระกูลโบเดแลร์ทั้งไวโอเลต คลาส และซันนี่ ต้องไปอยู่ในความดูแลของเคานต์โอลาฟ ญาติห่างๆที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ครอบครองสมบัติของตระกูลโบเดแลร์ จนสามพี่น้องต้องลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง เพื่อปกป้องครอบครัวที่เหลืออยู่ ภาพยนตร์เรื่อง Lemony Snicket's A Series of Unfortunate Events อยากให้เรื่องนี้ไม่มีโชคร้าย สร้างจากวรรณกรรมเยาวชนชื่อดังของแดเนียล แฮนเลอร์ ที่ไม่เพียงสนุกสนานด้วยเรื่องราวการผจญภัย เพื่อหลีกหนีความโชคร้ายของพี่น้องตระกูลโบเดแลร์ หากยังสร้างความตื่นตาตื่นใจด้วยเทคนิคพิเศษที่สร้างสรรค์โลกจินตนาการได้อย่างสมจริง รวมถึงเทคนิคการแต่งหน้าเอฟเฟกต์ที่แปลงโฉมนักแสดงมากความสามารถอย่างจิมแคร์รีให้ถ่ายทอดบทบาทเคานต์โอลาฟได้อย่างสนุกสนานและน่าสะพรึงกลัว จนคว้ารางวัลออสการ์สาขาแต่งหน้ายอดเยี่ยมไปในปี 2547
คือจริงๆหนังมันไปสุดทางของมันนะฮะเรื่องนี้แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น Art Direction ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพ แล้วก็ acting ของนักแสดงนะฮะมันไปสุดทางจริงๆแล้วก็เขาทำได้ถึงต้องยอมรับนะครับในแง่ production แล้วก็ชอบจิมแคร์รีครับ เล่นได้แบบ balance ความบ้าบอกับความน่ากลัวนิดๆได้อย่างดีนะฮะซึ่งอันนี้น่าสนใจ
Spyglass, the knowledge of another terrible fire, and two words on a slip of paper.
Aunt Josephine?
ร่วมผจญภัยพร้อมเอาใจช่วยพี่น้องตระกูลโบเดแลร์ให้รอดพ้นจากโชคชะตาอันเลวร้ายใน Lemony Snicket's A Series of Unfortunate Events อยากให้เรื่องนี้ไม่มีโชคร้าย ทางไทยเธียเตอร์ 22 นาฬิกา คืนนี้ทางไทย PBS
Arriving out of the fog.
Hello, hello, hello.